ศาลเจ้าแห่งนี้มีมานานกว่า 150 ปี สถานที่แห่งนี้ดูแลกันมากว่า 4 ชั่วอายุคน หากใครศรัทธาในเรื่องของสายมู พลาดไม่ได้ ต้องมา และเมื่อคุณมาถึงคุณจะแปลกใจกับสถานที่ที่ปัจจุบันถูกโอบล้อมไปด้วยอาคารสรรพสินค้าขนาดใหญ่ และคอนโดมิเนียมสุดหรูใจกลางกรุง มาครับด้วยแรงศรัทธา เราจะพาให้ทุกคนไปรู้จักกับศาลเจ้าแห่งนี้ พร้อมทั้งประวัติและความเป็นมา กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ตอนที่ 1501 ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลือง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 5 มีชาวจีนพ้นทะเลเดินทางเข้ามาในสยามประเทศชื่อนายจูแซ่ตั้ง เพื่อมาอยู่กับพี่ชายที่อพยพมาจากมณฑลกวางตุ้งก่อนหน้า เรื่องเล่ามีอยู่ว่านายจูได้เดินผ่านคลองบางรัก และได้พบกับวัตถุชิ้นหนึ่งลอยอยู่กลางคลอง โดยหมุนวนที่เดิมไม่ไปไหน ตอนแรกที่เห็นก็ไม่ได้สนใจอะไร เดินผ่านเลยไป ผ่านไปผ่านมาหลายวัน เดินกลับมาเลียบคลองบางรักเหมือนเดิม ก็ยังคงเห็นวัตถุดังกล่าว ยังคงลอยหมุนอยู่ที่เดิม เป็นที่แปลกใจ นายจูแซ่ตั้ง เลยตัดสินใจลุยคลองไปนำวัตถุชิ้นนั้นขึ้นมา จึงได้พบว่าเป็นรูปแกะสลักไม้ลักษณะเป็นสตรี นายจูจึงเอารูปสลักไม้นั้นกลับมาไว้ที่บ้าน ต่อมาไม่นานจึงจัดสร้างเป็นศาลเจ้าขนาดเล็กๆ เอาไว้บูชา ซึ่งในขณะนั้นตนเองก็ได้ทำธุรกิจขายเป็ดขายไก่ส่งเยาวราช โดยกิจการของตนเองนั้นก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นโดยลำดับ ศาลเจ้าที่แต่เดิมเอาไว้กราบไหว้บูชาแต่เพียงคนเดียว ก็เริ่มมีคนเข้ามากราบไหว้ขอพรมากขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งในปีพ.ศ. 2454 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตได้1 ปี รัชกาลที่ 6 ได้จัดสร้างเครื่องสังเกตเป็นกระถางธูป โดยมีพระปรมาภิไธยจปรของในหลวงรัชกาลที่ 5 ประทับอยู่ เครื่องสังเขตนี้ได้มีการพระราชทานไปในที่ต่างๆ และหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับเครื่องสังเขตในงานถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือศาลเจ้าของนายจูที่สะพานเหลืองแห่งนี้นั่นเอง ตามความเชื่อแต่โบราณเทพสตรีที่อยู่ริมน้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหรือทะเล จะมีนามว่าเจ้าแม่ทับทิม ในเวลานั้นสะพานเหลืองคงมีสภาพเป็นลำน้ำลำคลอง ซึ่งแตกต่างจากในปัจจุบัน เพราะไม่เหลือสภาพลำน้ำลำคลองให้ได้เห็นอีกแล้ว หากแต่ว่าชื่อสะพานเหลืองก็ยังคงมีมากระทั่งถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้หลายที่ในกรุงเทพก็เป็นเช่นนี้ เหลือแต่ชื่อแต่สภาพนั้นเปลี่ยนแปลงไปมาก ด้วยแรงศรัทธาของผู้คนที่ได้เคยไปกราบไหว้อาม่า โดยส่วนใหญ่ศาลเจ้าแม่ทับทิมจะเรียกว่าอาม่า ไปขอพรชีวิตติดขัดมีอุปสรรคก็รอดพ้นจากอุปสรรคและความยุ่งยากเหล่านั้น ขอพรเกี่ยวกับการค้าให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง รวมถึงในเรื่องของความรัก อาม่านั้นใจดีมีเมตตา ดลบันดาลให้คำขอพรนั้นเป็นจริง จากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่วันนั้นกระทั่งถึงวันนี้ ผ่านมา 150 ปี 4 ชั่วอายุคน ที่ยังคงมีผู้คนหลั่งไหลไปกราบไหว้ขอพร อาม่า เจ้าแม่ทับทิมอยู่ไม่ได้ขาด สถานที่แห่งนี้เปิดให้ผู้คนที่มีศรัทธาเข้ากราบไหว้ทุกวัน ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ผมได้มีโอกาสเข้าไปกราบไหว้เจ้าแม่ทับทิมเป็นครั้งแรก เห็นถึงความศรัทธาของผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ไม่ได้ขาด อีกทั้งรู้สึกแปลกประหลาดใจนิดๆกับสภาพศาลเจ้าที่มีลักษณะทรุดโทรมลงตามกาลเวลา หากแต่กลับถูกโอบล้อมไปด้วยอาคารรูปทรงโมเดิร์นที่เป็นทั้งศูนย์การค้าและคอนโดมิเนียมสุดหรูใจกลางกรุง ถามกับคนที่ดูแลว่าในลักษณะเช่นนี้ หลังจากที่คอนโดมิเนียมและห้างสรรพสินค้าเสร็จ ศาลนี้จะอยู่อย่างไร ได้รับคำตอบว่าจะได้รับการบูรณะและอยู่คู่กันไปเช่นนี้ ระหว่างความศักดิ์สิทธิ์ใจกลางความหรูหราของกรุงเทพมหานคร โดยผู้ที่ดูแลยังเล่าให้ฟังว่า นี่เป็นรุ่นที่ 4 แล้ว ที่กรมสมเด็จพระเทพทรงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ เพราะเป็นสถานที่ที่รวบรวมไว้ซึ่งแรงศรัทธาของผู้คนมามากกว่า 150 ปี จึงควรจะอนุรักษ์เอาไว้สืบต่อไป ในประเทศสิงคโปร์มีศาลเจ้าแม่กวนอิมซึ่งอยู่กลางย่านการค้าที่มีความทันสมัย หากแต่ว่าศาลเจ้าแม่กวนอิมก็ยังคงอยู่ร่วมด้วยเคียงคู่กับความทันสมัย และที่นั่นก็ยังคงมีผู้คนไปกราบไหว้ในแต่ละวันเป็นจำนวนมากเหมือนกับศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองอย่างไรอย่างนั้น และนี่คือเรื่องราวสำหรับความศรัทธาของผู้คนที่ยังคงส่งต่อจากรุ่นถึงรุ่นต่อมา เจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองครับ